ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ สำหรับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพุทธมนต์ ฉลองเทียนพรรษาพระราชทานในวันนี้นะครับ ได้รับความเมตตาจากพระครูสุภกิจจาพิมลเจ้าหน้าอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ผู้ปกครองในเขตอำเภอวังทอง ท่านรองเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบลนะครับจำนวนเจ็ดรูป ถ้าหากว่าได้เดินทางมาถึงวัดราชคีรีหิรัญญารามแล้ว ก็เมตตาขอกราบนิมนต์อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะขึ้นบนประจำบนอาสนะสงฆ์เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนพิธีซึ่ง ในการกำหนด เจ้าหน้าที่พิธีวัฒนธรรมนะครับจะอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานเทียนพรรษาประธาน พระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ซึ่งวันนี้ พลตรีวิทยาแก้วพรหมรองแม่ทัพภาคที่สามได้รับมอบหมายจากแม่ทัพภาคที่สามให้เป็นผู้แทน มาถวายเทียนพรรษาในวันนี้นะครับเพราะนั้นคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ที่มาแล้วนะครับเวลานี้เจ้าที่วัฒนธรรมจะ แนะนำให้ ทุกท่านได้ร่วม ในการอัญเชิญ เทียนพรรษาขึ้นมายังศาลาที่ประกอบพิธีนะครับ
ต้นเทียน
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผมจะขอเมตตากราบนิมนต์พระสงฆ์ นำโดยท่านเจ้าหน้าอำเภอวังทองท่านรองเจ้าหน้าอำเภอนะครับพระสงฆ์เจ็ดรูป เจริญพระพุทธมนต์ ฉลองเทียนพรรษาพระราชทาน เจ็ดรูปนะครับขอเมตตาที่ได้รับนิมนต์แล้ว สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที จะขอเมตตากราบนิมนต์ขึ้นประจำยังอาสนะสงฆ์ ในท่านในศาลาแห่งนี้นะครับ
สวัสดีครับ ใครมาถึงก่อนกัน <laughs> มาโทษครับ
ขออนุญาตประสานทาง เจ้าที่ทางวัฒนธรรมครับประธานเดินทางจะ ขึ้นมายังบริเวณนี้แล้วนะครับถ้าหากว่าพร้อม ตามที่ได้รับการประสานจะอัญเชิญเทียนพระราชทาน ไปตั้งแถวเลยนะครับขณะนี้ประธานจะเข้ามาสู่ ขึ้นมายังบริเวณในพื้นที่นะครับอีกสัก สี่ห้า นาทีนะครับ กราบนิมนต์พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ที่เมตตา เจริญพุทธมนต์ฉลองเทียนพรรษาพระราชทาน ประกอบด้วยพระครูสุภกิจจาภิมลเจ้าหน้าอำเภอวังทอง พระครูวิมลธรรมรักขิตรองเจ้าหน้าอำเภอวังทองรูปที่หนึ่งพระครูสุวิธานสาธุกิจรองเจ้าหน้าอำเภอวังทองรูปที่สอง พระครูอุปถัมภ์สุทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดป่าคายวนาราม พระครูสุนทรบุญญาภิรมย์ เจ้าหน้าตำบลวังทองเขตหนึ่ง พระครูสุนทรขันติคุณ เจ้าวาดวัดวังประดู่ และพระประหลัดชัยธรโชติปัญโย เจ้าหน้าตำบลวังทองเขตสอง
ครูบาทรงธรรม
ขณะนี้ เมตตาพระเดชพระคุณ ประกาศให้พระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีขึ้นมานั่ง นั่งทางไหนฝั่งโน้น ทิศโน้นนะ